ตายแล้ว เขาอยากได้หยังกันแท้กับเฮาเนี่ย เขาจึงเฮ็ดให้เฮาแบบนี้ฮะ คันบ่อยากให้เฮาอยู่ก็บอกเฮาตามตรงโลด เฮาบ่อยู่ดอกประเทศนี้ฮะ ตั้งเขาเฮ็ดใส่เฮาอีหลีอันนี้ฮะ
อ้าวพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับฟ้าหลังฝนพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเนาะโดยก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะเอาเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องใบเตยเพิ่นพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทั้งตอนเช้าสาวมุกดาบ่ได้เข้ามาเพราะฝนตกหากะเช้าพี่น้องเลยเนาะกะตกตั้งแต่เช้าๆจนบ่าย2บ่าย3จังได้เช้าเนาะพอดีทางสาวมุกดาได้มาตลาดก็เลยแวะเวียนเข้ามาถามเบิ่งพี่น้องเนาะพอดีเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นโทรเมื่อหาสาวมุกดา ทั้งไห้ทั้งเว้าพี่น้องเอ้ยว่ามีคนมากลั่นแกล้งอีกแล้วว่าซั่นเนาะดึก หมักขี้หินใส่ผ้าเฮือนเนาะ เลยสาวมุกดาก็ แนะนำน้องไปก็บ่ให้น้องตอบโต้เนาะเซยอยู่หั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นกลางค่ำกลางคืนมีแต่ว่า save ตัวเองแล้วก็มีผ้ามีมีดก็ save ไว้เทิงหัวเทิงหางนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ทั้งไห้ทั้งอิหยังเนาะคล้ายๆว่าคันบ่ให้อยู่ บ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็หลายอย่างหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็ฟังเว้าก็ไตกบะรักอีกอย่างก็ฝนก็ตกในพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เนาะ ป้าเดี๋ยวเข้าไปถามไปเบิ่งไปส้มนำกันก่อนพี่น้องเนาะผู้แหละอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยจักเป็นจั่งใดเนาะ คือบ่มีการตอบเลยพี่น้องเอ้ยโดย โหพี่น้องเอ้ยคนสวย มีหยังกลุ่มขมับอยู่บัดนี้ฮะ เอาเอ้ยห้องคือบ่ขานกินนี่
นอน
ฮะ
นอน
นอนอ้า เอาออกมาดีๆออกมาดีๆเป็นได้เมื่อคืนนี่น่ะฮะ คือว่าโทรหาเอื้อยจะว่าทางไห้ทางห้อง แต่งตัวงามแท้บัดนี้ฮะ โอ้มาทางนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะเอ้ยเจ้าอยู่ทางนั้นมันแจ้ง ว่าอยู่คันคนบ่อยู่เฮือนแตะกาเราบ่อยู่เฮือนนี่ราศีอันล็อกประตูพี่น้องเอ้ย
ตัวเขาดึกมาวานนี้
เป็นจัง ฮะ
ตัวเขาดึกมาวานนี้
เป็นแน่ๆคือว่าโทรหาเอื้อยจะว่าให้ห้องเมื่อคืนนี้นะ ฮะ
คือเก่าแหละ
เป็นแน่ๆเล่าเบิ่งดูจังว่าคือกวนอยู่บ่เลิกแท้ผู้กวนนั่นก็ได้ แล้วเขาเฮ็ดได้ใช่เจ้าเมื่อคืนนี่
ดึกสิเห็นคือเก่าแต่เขาผัด ออกมาก็ไม่คือเก่านี่เขาก็ยัง
อืมเขาดึกมากินใช่เจ้า
อืม
จักโมงเมื่อคืนนี่นะหัวแรงบ่หรือจั่งใด ตอนหรือว่าตอนโทรหาเอื้อยแม่นบ่
แม่น
ประมาณ8 โมง 7-8 โมงพี่น้องเนาะ ทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วหาบ่ฮู้บ่ว่าคนอันแม่นผู้ใดดึก
อืม
บ่ฮู้ แล้วเขาบ่ได้ขึ้นมาเทิงหอเทิงเฮือนบ่
บ่ขึ้น
เบิ่งกล้องพี่ล่ะ บ่ได้ขึ้นมาเนาะ เขามากวนเจ้าแต่ตอนแลงๆเฮ็ดได้ซะเขาสิคือยาจะออกมาให้เขาบ่หรือแนวใด
ไปตื่นแล้วอันนั้นบ่แม่นไปตื่นแล้วมาบอก
มีคนมาบอกเขา
อืม
แต่ว่า
อันนี้ยันเขาได้ยินตัวเรา แชตหาบ่จักตัวเราโทรไปบ่จักเขาก็จั่งอย่าเลย
เอื้อยก็ตกใจเมื่อคืนนี้เนาะเพราะว่าเห็นเจ้าโทรไปทั้งไห้ทั้งหยังหั้นนะพี่น้องเนาะก็เป็นห่วงเราอยู่เราอยู่ผู้เดียวนะเขาเจ้ามากวนดึกขี้หอกขี้หินใส่ย้านแต่คนหั้นแหละขึ้นมาพู้ในหน้าต่างก็เฮ็ดกึ่งปึ้งอยู่แบบผู้หญิงซ้ำนอนผู้เดียวซ้ำ เมื่อคืนนี้นอนแต่หัวแลงบ่เมื่อคืนนี้นะ ได้นอนจักโมงเมื่อคืนนี้
คือเก่า
คือเก่าน่ะจักโมง12
อืม
บ่
11 เช้า
11กินอยู่บ่ข้าวน้ำมื้อนี้นะ ไปนั่นได้บ่อีหล่ะไปแจ้งพ่อบ้านไว้เป็นอะไร ไปบ่ ฮะ เป็นอะไร รู้จักก็บ่คนที่เขาเจ้ามากวนมาอันนี้นะ
บ่
เป็นกลุ่มเดียวบ่
บ่รู้
เป็นวัยรุ่นบ่หรือว่าแนวใด
บ่เห็นเขาบ่เห็นตัว
คือจั่งว่าไฟตารางก็ไต่อยู่เขาอยู่มุมใดบ่ได้ส่องเบิ่งบ่
ส่องเบิดล่ะ
เราบ่จื้อบ่หรือว่าแนวใดว่าบ่เห็นคน
บ่เห็นคน บัดเราขึ้นมาผัดดึกบัดเราลงไปผัดบ่เห็น
คือจั่งว่าบ่อยากให้เราอยู่ดอกบ่ในเรือนหลังนี้ในบ้านนี้สิบ่
ก็เว้าแบบนี้แหละบ่อยากให้อยู่ก็สิหนี เว้าแบบนี้ตามตรงเลย
แต่เราเว้าแบบนี้เพราะว่าหยังคือเขาเจ้ามากวนเจ้าตลอดเนาะ
แม่นเราบ่มัก ถ้าคนสินอนยามใดผัดมากวน บัดเรา
บ่แม่นหมู่เจ้าเองบ่นี่ล่ะ
บ่นอนผัดบ่กวน บัด1 โมง 2 โมงจั่งสิกวนเราบัดเราบ่
บ่ายโมง 2 โมงก็มากวนเจ้าคือเก่า
บ่คันตอนเรายังบ่นอนผัดบ่มากวน บัดเราสินอนผัดกวนเราเราบ่มักแบบนี้
บัดนี้หั้นเขามาทุกมื้อบ่หรือว่า2-3มื้อมาเทื่อหนึ่งหรือว่าแนวใด
อันนี้หั้น
คือว่าช่วงหนึ่งเอื้อยถามเจ้าคือว่ามันเงียบไปแล้วบ่เรื่องนี้นะ
เงียบ อันนี้ยังจักมื้ออันนี้เขาจั่งมาอีก
ไปบ่มื้อหน้าเอื้อยสิพาไปแจ้งพ่อบ้านไว้ ฮะ ສົມມຸດວ່າມັນເກີດຫຍັງມານຳເຈົ້າເດ້ສະ ເຈົ້າເຮັດແນວໃດອີ່ຫຼ້າ ເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວ ໄປບໍ່? ຮະ? ໄປບໍ່? ຮະ? ບໍ່ກ້າບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຮະ? ບໍ່ກ້າບອກພໍ່ບ້ານບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ບໍ່ຢາກປານໃດ. ເອົາ ເຈົ້າຊິຢູ່ໄປແບບນີ້ບໍ່ສະ? ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ສະ? ເພາະວ່າເຮົາໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານໄວ້ ຍັງວ່າເພິ່ນຮັບຮູ້ນຳເຮົາເນາະ ຄືຍາມມື້ຄ່ຳມື້ຄືນ ເຈົ້າກໍບອກເພິ່ນ ຫຼານນະນອນຜູ້ດຽວ ມັນມີຄົນມາກໍ່ມາກວນວ່າຊີ້ ກໍຢາກໃຫ້ເຈົ້າເປັນຫູເປັນຕາໃຫ້ເຮົາແດ່ຫັ້ນແຫຼະວ່າຊີ້. ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເຂົາຕິ ຄົນທີ່ເຂົາເຈົ້າມານະ? ຄັນເປັນໝູ່ດຽວກັນຍັງວ່າ ຍັງວ່າເຂົາຫຍອກໝູ່ຫຍອກຫຍັງ ແມ່ນຫຼືວ່າຜູ້ບ່າວສ່ຳນ້ອຍບໍ່ມາຫຍອກ? ຮະ? ບໍ່ແມ່ນ. ແລ້ວຄົນທີ່ເຄີຍມາຫຍອກເຈົ້າແຕ່ເກົ່າຫັ້ນ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລີຍບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ ຄົນເກົ່າ.
ຢ້ານຄົນເກົ່າ. ເຈົ້າກ້າໄດ້ບໍ່ ເວລາເຂົາເຈົ້າມາຫາ ມາຫຼາຍບໍ່? ມາຫຼາຍຄົນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຫັນຄົນ.
ບໍ່ ຕັ້ງແຕ່ເຂົາມາກໍ່ກວນເຈົ້ານະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ?
ບໍ່ເຫັນຄົນ ເຮົາລົງມາຍາມໃດກໍບໍ່ເຫັນ.
ແຕ່ເວລາຍາມມື້ຄືນນະ ເຈົ້າອອກມາເບິ່ງຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ອອກມາ.
ໂອ້ ເຈົ້າຄື
ກ່ອນເຮົາຈະນອນຫາ ເຮົາອອກມານະ ມາເບິ່ງກ່ອນ.
ເຈົ້າຄືສ້າງກ້າງມາເບິ່ງແທ້. ເຂົາເຈົ້າໄຕ້ຟືນໄຕ້ໄຟຢູ່ບໍ່ແຖວຂ້າງເຮືອນນີ້? ມືດບໍ່? ມັນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັດຢູ່ຕໍ່ໜ້ານີ້ມັນເປັນປ່າຊ້າ ແລ້ວມັນເປັນທາງ ມັນບໍ່ມີເຮືອນຄົນ ແລ້ວມັນຢາກມືດໂຕນີ້ເນາະ. ແລ້ວໄຟຕະລຸ່ມຕະລ່າງໄດ້ສະ ໄດ້ໄຕ້ຢູ່ບໍ່ສະ ຍາມມື້ຄືນນະ?
ໄຕ້ຄູ່ມື້.
ໄຕ້ທຸກມື້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມື້ຄືນນີ້ຝົນຕົກ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ນອນ ເຮົາຢ້ານ ເພາະວ່າຄືນນີ້ເຮົາຢ້ານໄຟດັບແດ່.
ເອີຍ ເບິ່ງປະຕູມັນຄືເງີງຂຶ້ນກວ່າເກົ່າບໍ່? ຄືຈັ່ງວ່າປະຕູສີກ ບໍ່ແມ່ນຄົນຂຶ້ນມາບໍ່ຫັ້ນນະ?
ເຮົານອນຕອນນັ້ນ.
ບໍ່ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນເອື້ອຍມານະ ມັນສັງກະສີມັນບໍ່ໄດ້ເປັນແນວນັ້ນເດ້ແຕ່ເກົ່ານະ. ບໍ່ແມ່ນເຂົາເຈົ້າມາລັກຈອບເບິ່ງເຈົ້າໄປຈັກອັນນີ້ ປືດຜ້າອອກກໍເຫັນແລ້ວໄປຈັກບໍ່ເຈົ້ານະ ແມ່ນບໍ່? ຜ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າລາວເອົາຜ້າຂັ້ນ ເຮືອນກໍເບິ່ງອັນ ສ່ອງເບິ່ງກໍເຫັນແລ້ວຄົນຢູ່ໃນນີ້. ມີແຕ່ພະຍາຍາມມື້ຄ່ຳມື້ຄືນນະ ເຊບປະຕູປະຕ່າງເດີຫຼ້າເດີ ປິດໄວ້ຈຸບເຈືອ. ແມ່ນຫາກະຕື່ນແຕ່ນອນບໍ່ ຄືຫິວນອນແທ້ນີ້ຮະ?
ຄືນມັນເຮົາຕື່ນໄດ້ຄືນ. ເພາະວ່າຝົນຕົກແລ້ວເຮົາພັດ ຖ້າເຮົາໄດ້ຕື່ນຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ນອນ.
ຕັ້ງແຕ່ເກີດເລື່ອງມານີ້ ເຈົ້າເຄີຍໄປບອກພໍ່ບ້ານໄວ້ຢູ່? ເບິ່ງກ້ອງພີ້ລະ.
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍ. ນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍຈັ່ງວ່າຢາກພາເຈົ້າໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານ FC ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງເຈົ້າຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນເດ້ນະ ວ່າເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວຊີ້ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປແຈ້ງໃນບ້ານໄວ້? ໄປບໍ່ມື້ອື່ນ? ດຽວອ້າຍມາແລ້ວຊິພາໄປ.
ໄປບໍ່? ຮະ? ບໍ່ກ້າແຈ້ງບໍ່? ຢ້ານເພິ່ນມາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຢ້ານແບບວ່າຄັນແຈ້ງປຶບເພິ່ນກໍມາເຮັດໃສ່ເຮົາແບບນີ້ ເຮົາຢ້ານແບບນີ້.
ຄືເຈົ້າ ຖ້າສົມມຸດວ່າເຈົ້າໄປແຈ້ງນາຍບ້ານ ແຕ່ວ່າເຈົ້ານະຢ້ານເຂົາເຫັນຄລິບເຈົ້າ ແລະຢ້ານເຂົາເຈົ້າມາທຳຮ້າຍເຈົ້າ. ຢ້ານແບບນີ້. ອາດຈະຢູ່ໄປຊີ້ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ສະອີຫຼ້າ? ກໍອັນນ່າ ມີຄົນຍາມບ້ານຢູ່ບໍ່ ຍາມມື້ຄ່ຳມື້ຄືນນະ ແບບຜູ້ເພິ່ນອັນນັ້ນນະ ກອງຫຼອນບ້ານນະ ມີບໍ່?
ແຕ່ບຸນທີສອງ ທີສອງພຸ້ນລະເຂົາຍາມ.
ໂອ້ ເປັນງານເນາະ ຄັນຄືຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍປານໃດ ພີ່ນ້ອງກໍຢູ່ໃຜຢູ່ມັນ ກໍມີແຕ່ເອື້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຄັນຄືວ່າຍັງເປັນແບບນີ້ຕໍ່ໄປກໍເປັນໄປໄດ້ ເອື້ອຍກໍຢາກໃຫ້ໄປແຈ້ງນາຍບ້ານຫັ້ນແຫຼະໄວ້ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວ ສົມມຸດມື້ໜຶ່ງເຂົາແບບເວົ້າພື້ນຮ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ ສົມມຸດວ່າຄົນທີ່ວ່າແບບເສບຢາເສບຫຍັງຂຶ້ນມາເດ້ສະ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່ສະແບບນີ້? ມີອັນພ້າມີມີດຢູ່ບໍ່ໃນຫ້ອງ? ບໍ່ໄດ້ເຊບປ້ອງກັນໂຕ. ເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກພາໄປອັນແຈ້ງພໍ່ບ້ານເພິ່ນແລ້ວໄວ້ເນາະ ຄືວ່າກະເດັກກະເດາະແທ້ ຜູ້ກວນນະກໍໄດ້ ຕັ້ງຕໍ່ກວນແທ້. ເຂົາດຶກໃສ່ເຈົ້ານະດົນບໍ່ ຂີ້ຫີນນະ?
ບໍ່ດົນປານໃດ.
ບໍ່ດົນປານໃດ.
ຄັນສົມມຸດວ່າເຮົາບໍ່ໂທນີ້ກະ 8 ໂມງຫາ 10 ໂມງເຂົາຈຶ່ງຢ່າ ອັນນີ້ເຮົາກໍໂທ.
8 ໂມງຫາ 10 ໂມງພຸ້ນ.
ແມ່ນ ເຂົາມາ
ປາໂທ້
ເຂົາມາອີກ ເຂົາກໍນັ້ນ
ສະມາດົນແທ້.
ອັນນີ້ເຮົາໂທແລ້ວເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ ເຂົາຢ້ານຖືກ ເຮົາໂທຖືກຕຳຫຼວດຫັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາກໍ
ບັດນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ບໍ່ ເອົາຈັ່ງຊີ້ໄດ້ບໍ່ ເອື້ອຍວ່າ ຄັນຄືວ່າເຈົ້າບໍ່ໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານ ແລ້ວເຈົ້າໄປຂໍເບີພໍ່ບ້ານໄວ້ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ເດີ ມີແຕ່ວ່າຄັນຄືວ່າເຈົ້າອັນມີເບີພໍ່ບ້ານເດີ ຊິບອກ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄກນອກຈາກເຮືອນເຈົ້າເນາະ ມີແຕ່ໃຫ້ມັນເກີດເລື່ອງເກີດລາວ ແລ້ວເຈົ້າກໍຂໍໂທ ອັນໂທຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກເພິ່ນ ໜຶ່ງມາກໍເພິ່ນກໍປົກປັກ ປົກປ້ອງປະຊາຊົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ່າງໜ້ອຍກໍໃຫ້ເພິ່ນຮູ້ນຳ ໜຶ່ງມາເຈົ້າໄປຢູ່ຜູ້ດຽວ ສົມມຸດວ່າແມ່ນຢູ່ໂທຫາເອື້ອຍ ເອື້ອຍບັດຢູ່ໄກ ບັດນີ້ເຈົ້າເອື້ອຍຊິມາແນວໃດບັດນີ້ ຄ່ຳມືດຕື່ນຕາໄດ້ ຄ່ຳມາກໍ່ກວນເຈົ້າຍາມຄ່ຳມື້ຄືນນີ້.
ນ້ອງພັດຫາກໍໄດ້ເພຈນ້າບ່າວຕອນເຊົ້ານີ້.
ລະບ່າວໃຜ?
ລະບ່າວນັ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ໃດ?
ຢູ່ຄຸ້ມ 4 ຫັ້ນແຫຼະ.
ລະບ່າວໃຜ?
ບ່າວເພິ່ນ.
ລາວເປັນຫຍັງ?
ລາວເປັນຍາດພວກຊຸມເຮົາ ລາວເປັນພີ່ນ້ອງກັນ ເຮົາຈະມາເປັນພີ່ນ້ອງກັນ.
ແບບເພິ່ນອັນນັ້ນບໍ່ ເພິ່ນເປັນຄົນລັດບໍ່?
ຮູ້ແຕ່ວ່າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ແມ່ເຮົາບອກວ່າເປັນພີ່ນ້ອງກັນ.
ເປັນພີ່ນ້ອງແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ຫາໄດ້ຂອງເພິ່ນມາແລ້ວເຮັດແນວໃດບັດນີ້?
ຍັງ ລາວອັນນັ້ນ ເຮົາພັດຫາກໍໄດ້ເຟສລາວແລ້ວ ຍັງບໍ່ຢາກປານໃດ ຍັງບໍ່ຢາກລົບກວນລາວ.
ແບບເພິ່ນນະເປັນທະຫານບໍ່ ຫຼືວ່າຕຳຫຼວດ?
ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ອໍ ຄັນຊິວ່າແລ້ວກໍແບບວ່າເວລາເປັນຫຍັງແລ້ວໂທຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນແບບນີ້ບໍ່?
ໂທ ບາງເທື່ອລາວກໍບໍ່ໄດ້ຮັບ ລາວບໍ່ວ່າງນີ້ແຫຼະ.
ເພາະວ່າທາງນັ້ນຫັ້ນສັນຍານບໍ່ຢາກແຮງ. ຂະໜາດຕອນເກີດເລື່ອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນກະ ໄອ້ຕອນໄອ້ນິວມາມື້ນັ້ນນະ ກະຍັງໂທບໍ່ໄດ້ ສັນຍານບໍ່ແຮງ.
ບັດນີ້ນະ ເອື້ອຍຊິບອກ ມີແຕ່ເຈົ້າໄປຂໍເບີນາຍບ້ານໄວ້ເດີ. ກ້າຢູ່ບໍ່ໄປຂໍເບີນາຍບ້ານໄວ້? ອັນ ພໍເອີ້ນພໍ່ເຈົ້າກໍເອີ້ນພໍ່ ຫຼານນະ ຍາມມື້ຄ່ຳມື້ຄືນ ຫຼານຫາມີຄົນມາກໍ່ກວນ ວ່າຊິຂໍເບີເຈົ້າໄວ້ໄດ້ບໍ່? ເວລາເຈັບເປັນ ຫຼືວ່າເປັນນັ້ນເປັນນີ້ມາ ພໍໄດ້ເຮົາໂທຫາ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຈັກຊິເພິ່ງໃຜ ຄົນໃກ້ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງກໍບໍ່ມີບາດນີ້. ຄືເຂົາເຈົ້າກໍແມ່ນຢູ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍນອນຢູ່ເຮືອນເຂົາເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດໂທ້ ສະມາສາຍຕີສາຍແດນຢູ່ໃສບາດນີ້ ນ້ອງເຕີຍ? ຮະ? ຢູ່ໃສອັນນີ້? ກະເດັກກະດໍດອກອັນນີ້.
ບໍ່ອີ່ຫຼີລໍກະນັ້ນລູກແມ່ນ້ອຍ ນ້ອຍລົງສົບນີ້
ໂອ້
ຂະໜາດໄປດຳນານຳລາວນີ້
ເຂົາເຈົ້າອັນນີ້ບໍ່?
ເປີດຢູ່ຄູ່ມື້ບາງເທື່ອຄ່ະ.
ຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນເອງບໍ່ ຫຼືວ່າຢູ່ບ່ອນເຂົາເຈົ້າອັນຜີປ່າຊ້ານະ?
ນີ້ປ່າຊ້ານີ້ເດ້ ມື້ນີ້ຈູດຜີເດ້.
ວ່າຈູດຜີແລ້ວກໍເປີດສາຍແດນເລີຍ. ບໍ່ ໂອ້ ເນາະ ຍັງຊິໄດ້ຂຶ້ນສະຫວັນຄັກແດ່ ປາຕີ້ກ່ອນ.
ເປີດຢູ່ແລ້ວອັນຈູດນີ້. ຂະໜາດໄປດຳນານີ້ເຂົາຍັງກິນ ເລື່ອງກິນ ກິນບໍ່ອັ້ນ ເຂົາຊື້ມາໃຫ້ໄປດຳນານຳເຂົາ. ແຕ່ເຮົາພັດເຫັນ ເຮົາພັດຄິດເຫັນໂຕເຮົາບໍ່ຖືກກັບແມ່ອີຟ້າ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເປັນແນວໃດຄືວ່າມີແຕ່ຜູ້ຖືກກັບຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ແຫຼະ?
ຈ້ະ ບໍ່ຢາກເວົ້າ ເພາະວ່າຄັນວ່າມາແລ້ວຍັງຜິດກັນຫັ້ນນະ.
ດີແລ້ວ ເຮົາເປັນຜູ້ນ້ອຍເນາະ ອົດເອົາ ເພິ່ນ ບາງທີເພິ່ນອາດຈະຕ່າງບອກຕ່າງສອນກໍມີ ເພິ່ນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເດ້. ກໍຟັງຄວາມເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະຫຼາຍເນາະ ແນວໃດແນວນັ້ນ ແນວໃດມັນດີເຈົ້າກໍເກັບມາເປັນອັນຄະຕິເຕືອນໃຈຕົວເອງ. ຄັນແນວໃດບໍ່ດີເຈົ້າກໍປ່ອຍຜ່ານ ກໍບໍ່ຕ້ອງຖືສາເພິ່ນດອກ. ໜຶ່ງມາເຮົາຍັງອັນເດັກນ້ອຍຫຍັງຊີ້ ບາງທີບາງມື້ບາງເທື່ອບັດເຮົາໄດ້ອາໄສໃຜເພິ່ງເພິ່ນ ບໍ່ຕ້ອງອັນໄປຄຽດໄປຮ້າຍເພິ່ນດອກ. ກິນເຂົ້າຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ຫະ? ຮະ? ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ໄສ້ຕັນແລ້ວໄປຈັກຫະ? ບໍ່ ມື້ວານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ວານນີ້ນະ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງວານນີ້? ຮະ? ຖາມບັດໃດກໍຄືວ່າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ເອົາມາແລ້ວໝໍ້ຫຸງເຂົ້າເອີຍເວົ້ານະ. ຮະ? ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເອົາ.
ຢາກນອນຢູ່ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຈັບແຂ້ວຢູ່ເບິດມື້.
ເຈັບແຂ້ວ?
ເຈັບຢູ່ໃນກາງ.
ເປັນແນວໃດຈັ່ງວ່າເຈັບແຂ້ວ? ແຂ້ວແມງ?
ເຈັບຢູ່ເບິດມື້.
ເອົາ ສຳມື້ນີ້ກໍເອື້ອຍກໍແວະມາຫາ ມາຢ້ຽມເບິ່ງວ່າ ໂອ້ ເປັນແນວໃດໜູໃບເຕີຍເຮົາ ກໍເຫັນໄຫ້ເຫັນຮ້ອງມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ກໍດີແລ້ວອີ່ຫຼ້າ ກໍມີແຕ່ວ່າຍາມມາຄ່ຳມາຄືນ ຢ່າໄປ ຄືເອື້ອຍເວົ້າຫັ້ນເດີ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວນະ ໄປຫຼິ້ນເຮືອນໝູ່ເຮືອນຫຍັງກໍຢ່າ ຄັນໝູ່ຢາກມາກໍມາ ມາຫຼິ້ນນຳເຮົານີ້ ນຶກມາເຮົາເປັນຜູ້ຫຍາຜູ້ຍິງ ບໍ່ຕ້ອງໄປດອກ ມີແຕ່ເຮົາຢູ່ເຮືອນເຮົາເດີ. ເງີຍກ້ອງພີ້ ເບິ່ງກ້ອງພີ້ ໜູເອີຍ. ເອີຍ ມື້ຄືນນີ້ທັງໄຫ້ທັງຮ້ອງກໍຕົກໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍມາ ພໍດີຜ່ານເຂົ້າມາຕະຫຼາດ ກໍເລີຍແວະມາຢ້ຽມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວ່າເປັນແນວໃດ ມັນຮ້າຍແຮງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ມັນອັນສິ່ງອັນນີ້ຄືເຄີຍເປັນແມ່ນບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ເອົາ ສາມີແຕ່ວ່າທາງເອື້ອຍກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນນະ ຢ້ານຟ້າລົມຝົນຕົກເນາະ ແວະມາຢ້ຽມເບິ່ງຊື່ໆດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍດີມາຫາອັນ ພໍດີຜ່ານເຂົ້າມາໃນເມືອງ ມາເອົາເຄື່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍແວະມາຕະຫຼາດນຳ. ມີແຕ່ຊິເອື້ອຍກັບປ້າ ມີແຕ່ຍາມມື້ຄ່ຳມື້ຄືນນີ້ເຊບປະຕູປະຕ່າງເດີ. ໂອເຄ. ໂອ້ ນ້ຳໃນຍັງບໍ່ໄດ້ອາບຊ້ຳ ໄປຈັກອັນນີ້ບໍ່?
ເຮົາຫາກະຕື່ນ.
ຕື່ນບັດນີ້ນອນຍາມໃດບັດນີ້?
ຖ້າເຮົາໄດ້ນອນເວັນຫັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ຫວ່າງ 11 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ໄປ ເອົາ ສາວເອື້ອຍກັບກ່ອນ. ເອົາ ອີ່ຫຼ້າສະບາຍດີເດີເນາະ ມີແຕ່ວ່າເຊບປະຕູປະຕ່າງຄືເອື້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວທາງສາວມຸກດາກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະ ຢ້ານຟ້າລົມຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີໄດ້ຍິນທາງນ້ອງເພິ່ນໂທເມືອມື້ຄືນນີ້ ກໍເລີຍຕົກໃຈເນາະ ກໍເລີຍເຂົ້າມາຖາມຂ່າວເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະມື້ນີ້ຝົນຕົກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງ ເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.